สวัสดีค่ะ เซลฝ้ายอีซูซุหาดใหญ่นะคะ วันนี้ฝ้ายมารีวิวรถอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ด้านหลังของฝ้ายนี่เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัว Cab โฟร์ เอส ดี เอ นะคะ ซึ่งตัวนี้มีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาเลยนะคะ ส่วนที่อยู่กับเราตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีสีขาว สีบรอนซ์แล้วก็สีเทานะคะ สามสีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากด้านหน้าเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบสองชั้นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่จะมีช่องไฟตัดหมอกมาให้แล้ว ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะคะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อกระทะนะคะ นี่ล้อที่มาจากโรงงานนะคะ แบบนี้เลย ลูกค้าจะเปลี่ยนแม็กสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถัดมาค่ะ กระจกมองข้างของเราตัวนี้ตัวเริ่มต้นจะยังใช้การพับมืออยู่นะคะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวมือจับนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ จะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะ อ่ามาดูส่วนของท้ายกันบ้าง ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ยังเป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ยังไม่ใช่ไฟท้ายรมดำนะ จะไม่มีกันชนหลังมาให้นะคะสำหรับตัว เอส ดี เอ นะคะ แต่นี่ค่ะจะมาพร้อมกับกล้องมองหลังที่ built-in มาจากโรงงานแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ด้านในของตัวรถรุ่นนี้กันนะคะ เริ่มต้นจากพวงมาลัยเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปุ่มรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธจากหน้าจอรถได้เลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับจอ เจ็ด นิ้ว และก็กล้องมองหลังเมื่อกี้นะคะ ที่ฝ้ายบอกไปเนาะ ตัวนี้ค่ะระบบสัมผัสนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยตัวนี้ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ ของเรามีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เลยนะคะ ส่วนรุ่นนี้สำหรับผู้หญิงนะคะ สามารถเอาเป็นรุ่นนี้ได้เลยเพราะมีเกียร์ออโต้แล้วนะคะ ดูภายในค่ะ ตัวนี้ยังเป็นเบาะผ้าธรรมดาอยู่นะคะสำหรับตัวเริ่มต้นนะคะ ในส่วนของด้านหลังเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเวลาเดินทางไกลนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามฝ้ายได้เลยนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด เก้า สาม สอง นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ